รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชาวจีนออกเดินทางท่องเที่ยวแค่ Golden Week อย่างเดียวเนี่ยนะครับประมาณ สามสิบ ล้านคน ชาวจีนนิยมมาประเทศไหนมากที่สุด ประเทศไทยเรานะฮะเขาประกาศตอนแรกเนี่ยเขาใช้คำว่า升旗仪式升旗
在開始。
向国旗เออเขาเขาประกาศให้ชักธงขึ้นเสา หลังจากนั้นก็ช่างกัวกะเวลาประเทศไทยเราชักธงขึ้นเสานี่ก็เวลาแปดโมงเช้าถูกต้องไหมครับ ประเทศจีนเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจตรงที่ว่าเขาไม่ได้กำหนดเวลาในการชักธงขึ้นเสาที่แน่นอน พอหงไปสักพักหนึ่งยังเป็นหงอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ไปทำเรื่องเสียเช่น หัวร้อนไปขับรถบีบแตรไล่ชนคนแล้วลงมาด่ากราดปุ๊บยกตัวอย่างนะฮะแค่ยกตัวอย่างนะฮะคนไทยอาจจะบอกเฮ้ยเรื่องแดงแล้วว่ะเฮ้ยเรื่องนี้เดือดร้อนแต่ชาวจีนบอกถ้าเรื่องนี้มันแดงแล้วจำให้ดีนะครับเรื่องนี้มันแดงแล้วคือเรื่องนี้มันมันบูมนี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุล รายการที่ทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม และพบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ในจีนจำเป็น各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นนะฮะรายการสอนภาษาจีนที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนภาษาในเรื่องของหวงจินโจหรือว่า Golden Week สัปดาห์ทองของชาวจีนที่เพิ่งจะผ่านพ้นมาไม่นานนะครับ ทุกๆปีเนี่ยนะฮะ Golden Week จะอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคม คืออะไรสัปดาห์ทองทองของใคร ไม่รู้ว่าคือเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นสัปดาห์ทองของชาวต่างชาติ เพราะอะไรครับ เพราะว่าชาวจีนหยุดยาว ชาวจีนก็จะออกมาเที่ยวแบบโหกัวจี้มาต่างประเทศนะฮะซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าทั่วโลกเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมฮะว่าชาวจีนนิยมมาประเทศไหนมากที่สุด ถูกต้องแล้วครับอ่าไม่งั้นไม่ถามหรอกประเทศไทยเรานะฮะอ่าทั้งโลกนะชาวจีนเนี่ยผมยกตัวอย่างในในเอเชียนะครับ ในทวีปอาเซียนเนี่ยนะชาวจีนออกเดินทางท่องเที่ยวแค่ Golden Week อย่างเดียวเนี่ยนะครับประมาณ สามสิบ ล้านคนมาอยู่ที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนหนึ่งในสามของนักท่องเที่ยวจีนทั้งหมดที่ออกนอกประเทศไปแล้วนะฮะ พูดแล้วก็น่าภูมิใจนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยหันมาส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศซึ่งนั่นก็คือคำว่ากัวเน่นี่เองนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะสอนไปทีละคำนะครับเราเริ่มตั้งแต่คำว่า Golden Week หวงจินโจวกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็ได้คำว่าสีอ่ะนะฮะสีเออไม่ใช่สีข้างนะครับสีสันนะครับหวงตัวอักษรตัวนี้หวงแปลว่าเหลือง นะครับคำว่าจินตัวนี้แปลว่าทองนะถ้าอยู่ดีๆพูดแค่คำว่าหวงตัวเดียวเนี่ยชาวจีนก็จะตีความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสมมติถ้าหากว่าเรื่องอะไรที่มันล้มเหลวไปแล้วใช้คำว่าหวงนะฮะซึ่งตรงกันข้ามกับหง อ่าเรียนอย่างนี้ดีกว่าสนุกกว่า หงแปลว่าแดง นะครับชาวจีนชอบสีอะไรสีแดงครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันแดงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ เรื่องนี้มันแดงแล้วคนไทยอาจจะบอกเฮ้ยเรื่องแดงแล้วว่ะเฮ้ยเรื่องนี้เดือดร้อนแต่ชาวจีนบอกถ้าเรื่องนี้มันแดงแล้วจำให้ดีนะครับเรื่องนี้มันแดงแล้วคือเรื่องนี้มัน มันบูม
เกิดเป็นโกโก้ครันช์
มันเจริญเติบโต มันก้าวหน้ามันประสบความสำเร็จนะครับเช่น ดาราคนนี้นะฮะ หงละหงคือตัวอักษรสีแดง ถ้าหงละโจหงละคืออะไรเฮ้ยเขาดังแล้วไอ้หมอนี่ดังแล้ว นะฮะ พอหงไปสักพักหนึ่งยังเป็นหงอยู่ดีๆ อยู่ดีๆไปทำเรื่องเสียเช่นหัวร้อนไปขับรถบีบแตรไล่ชนคนแล้วลงมาด่ากราดปุ๊บยกตัวอย่างนะฮะแค่ยกตัวอย่างนะฮะ ปรากฏว่าออกข่าวไปทีเดียวเป็นไงจากหงกลายเป็น หวง คืออะไรครับ จากแดงกลายเป็นเหลืองครับหวงนี่คือเละแล้วเละเทะแล้วคือล้มเหลวแล้วเฟลแล้วหรือว่าเอ่อผู้ชายผู้หญิงที่เขาเป็นสามีภรรยากันคบกันหรือเป็นแฟนกันนะฮะ เออ你现在和他怎么样นะฮะคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงหวงละเหลืองแล้วคืออะไรครับ เลิกกันแล้วอ่านี่คือเฟลแล้วเข้าใจนะครับทีนี้หวงนี่ก็ไม่ใช่ความหมายที่ไม่ดีเสมอไปนะฮะ บางทีใช้กับหนังติดเรทก็ยังได้แต่ว่าในกรณีนี้หวงบวกกับจินอันนี้ดีแน่นอน จินแปลว่าอะไรครับจินแปลว่าทอง หวงจินจึงแปลว่าทั้งเหลืองทั้งทองนี่มันเป็นสีของ ฮ่องเต้เลยนะเนี่ย หวงจินโจเหลืองทองสัปดาห์เหลืองทอง Golden Week นะครับส่วนคำว่าโจตัวอักษรตัวนี้เนี่ยนะจินตัวนี้เอาไปใช้ได้นะครับเช่นเออจะไปซื้อทองอ่ะ หมายจินหมายแปลว่าซื้อจินแปลว่าทองหมายจินคือซื้อทอง นะครับส่วนโจตัวอักษรโจตัวนี้แปลว่าสัปดาห์นะหวงจินโจก็คือสัปดาห์ทองหวงจินโจโจตัวนี้แปลว่าสัปดาห์นะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะฮะ เอาวันหยุดวันแรกวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยนะครับ十月一日เนี่ยนะฮะคนจีนจะเรียกสั้นๆว่า十一นะครับ十คือสิบ อีคือหนึ่งนะฮะ十一คือสิบเอ็ดแต่ในที่นี้หมายถึง十月月แปลว่าเดือน一日ก็คือวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับเขาจะมีพิธีที่เรียกว่าเซิ่งฉีอีชื่อนะครับคำว่าเซิ่งตัวนี้เนี่ยใช้กับหุ้นก็ได้เวลาที่มันเติบโตพุ่งขึ้นไป ฉีแปลว่าธงชาตินะครับเซิ่งฉีก็คือ ชักธง เซิ่งฉีอีชื่อ คำว่าอีชื่อเนี่ยหมายถึงพิธี นะครับ ceremony พิธีกรรมพิธีการอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาประเทศไทยเราชักธงขึ้นเสานี่ก็เวลาแปดโมงเช้าถูกต้องไหมครับประเทศจีนเนี่ย มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจตรงที่ว่า เขาไม่ได้กำหนดเวลาในการชักธงขึ้นเสาที่แน่นอนนะครับทุกๆเช้าเนี่ยนะฮะเขาจะดูเวลาเหมือนกับดูกรมอุตุมาก่อน นะฮะไม่ใช่นอนอุตุนะครับกรมอุตุคือการพยากรณ์นะฮะพยากรณ์ว่าวันนี้เนี่ย พระอาทิตย์จะขึ้นที่จัตุรัสเทียนอันเหมินกี่โมงประเทศจีนใหญ่มากนะครับ เขาพระอาทิตย์ขึ้นแต่ละที่ก็ไม่ไม่ตรงเวลากันนะ แต่เขาจะวัดที่ไหนเขาจะวัดจากเมืองหลวงเป็นหลักก็คือที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนั่นแหละ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผู้คนก็จะมายืนรอกันตั้งแต่แบบตีห้าหกโมงเลยนะฮะเพราะบางคนก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าพระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมงแต่ทันทีที่พระอาทิตย์เนี่ยนะครับโผล่พ้นขอบฟ้ามาปุ๊บ นะฮะเขาเรียกว่ารื่อชู นะฮะรื่อคือพระอาทิตย์ ชูคือออกมารื่อชูก็คือพระอาทิตย์ออกมานะครับรื่อชูตรงกันข้ามกับคำว่า รื่อลั่ว พระอาทิตย์ตก รื่อชูรื่อลั่วใช้ตอนไหนได้บ้าง ก็เวลาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ ชื่อขั้นนะฮะขั้นแปลว่าดูใช่ไหมนี่ชื่อไหนเรา我去看日出ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ถ้าหากว่าตามริมน้ำเจ้าพระยาตอนเย็นใช่ไหมไปตอนเช้ามันร้อนแล้วก็ร้านอาหารก็ยังไม่เปิดด้วยนะครับก็ชื่อขั้นรื่อลั่วคำว่าลั่วตัวนี้ก็คือ ตกลงไปตรงกันข้ามกับเซิ่งเมื่อกี้เซิ่งแปลว่าขึ้นพอนึกสภาพออกไหมฮะอ่ะพอรื่อชูปุ๊บรื่อชูที่ไหนพระอาทิตย์ออกที่ไหน ออกที่เทียนเหมือนกวางฉง นะครับเทียนแปลว่าฟ้าอันแปลว่าสงบเหมือนแปลว่าประตูเทียนอันเหมือนประตูฟ้าสงบเป็นชื่อตั้งเท่ๆขึ้นมานะฮะอันนี้ก็คือเรียกเต็มๆว่าเทียนอันเหมือนกวางฉง คำว่ากวางฉงตัวนี้คือจัตุรัสครับ นะฮะเป็น square ครับ นะฮะ เทียนเหมือนกวางฉงนี่เป็นจัตุรัสที่กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่พอมาใช้กับประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่เป็น square ได้บ้างนะ สยามสแควร์เพราะฉะนั้นนะครับก็ได้เรียนคำว่ากวางฉ่างไปแล้วใช่ไหมล่ะกวางฉ่างอยู่ตรงนี้นะกวางฉ่างคำว่าฉ่างตัวนี้คือสถานที่แน่นอนมักจะกว้างใหญ่ด้วยนะครับเติมคำว่าสยามลงไปสยามกวางฉ่างแต่ฟังดูแปลกๆอ่ะจะเอาภาษาอังกฤษมารวมกับภาษาจีนนะครับลองเปลี่ยนคำว่าสยามให้เป็นภาษาจีนนะครับคนจีนเนี่ยจะเรียกสยามซึ่งเป็นชื่อโบราณของไทยเนี่ยนะครับอาณาจักรสยามเนี่ยว่าเซียนหลัวอีกรอบนะครับ เซียนหลัวเพราะฉะนั้น อ่ะเปลี่ยนจากสยามเป็นเซียนหลัวแล้วนี่ เซียนหลัวกวางฉาง ชาวจีนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับหลายไทกูห旅游คุณพาเขาไปเที่ยวไหน เซียนหลัวกวางฉางอ่าพาไปดูสยามสแควร์ก่อน นึกออกไหมครับทีนี้เวลาเขาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแล้วก็มีพิธีชักธงขึ้นเสาไอ้เซิ่งฉีอีชื่อตัวนี้เซิ่งฉี ชักธงอีชื่อพิธีการเซิ่งฉีอีชื่อไม่ได้มีแค่ปักกิ่งเท่านั้นนะครับแต่ทุกที่ทั่วประเทศเลยนะครับอย่างในคลิปวิดีโอที่ผมทำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับก็จะมีที่เซียงกัง นะเซียงกังคืออะไรครับเอออะไรกังๆนะเซียงแปลว่าหอมกังแปลว่าท่าเรือเซียงกังโอ้ท่าเรือเนี่ยมันนะครับมันเป็นท่าเรือที่ช่างเนื้อหอม popular ซะเหลือเกินใครๆก็อยากได้แม้แต่ชาติตะวันตกเนี่ยนะโอ้สมัยก่อนเนี่ยนะฮะอังกฤษมาทำสงครามก็เพราะว่าอยากได้เกาะนี้มากเหลือเกินใช่แล้วครับท่าเรือที่เนื้อหอมที่สุดในโลกฮ่องกงนี่เองนะครับภาษาจีนเรียกว่าเซียงกังภาษาแต้จิ๋วเรียกเฮียงกัง นะฮะต่อไปจากเซียงกังคือเกาะ มาเก๊ามาเก๊ามาเก๊าเรียกว่า อ้าวเหมิน อีกรอบนะครับอ้าวเหมินแล้วในพิธีเซิ่งฉีอีซื่อเขามีอะไรเขาต้องช่างกัวเกอต้องมาร้องเพลงชาตินะฮะเรียนรู้คำว่าร้องเพลงไว้หน่อยก็ดีเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราใช้ได้ในชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันคงจะไม่มีใครเดินแล้วก็ชักธงขึ้นเสาไปเรื่อยๆอาจจะใช้ไม่ได้แต่ที่ใช้ได้แน่ๆก็คือเรานั่งอยู่เฉยๆเราอารมณ์ดีเราก็ ร้องเพลงออกมา唱歌นะ唱歌เวลาเขาบอกว่า เขาประกาศตอนแรกเนี่ยเขาใช้คำว่า升旗仪式升旗
在開始。
向国旗เออเขาเขาประกาศให้ชักธงขึ้นเสาหลังจากนั้นก็ ช่างกัวเกอ ช่างแปลว่าร้อง กัวแปลว่าประเทศชาติเกอแปลว่าเพลงช่างกัวเกอก็คือร้องเพลงชาตินะครับ เออ你喜欢做什么คุณชอบทำอะไรฮะ ช่างคือร้องเกอคือเพลงช่างเกอร้องเพลงขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลงวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของฉันที่คุณจะได้ยินได้ฟัง แปมปั๊มปั๊มปั๊มแปม